สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องชั้นวางของจากไม้ไอติมค่ะ สมาชิกพวกเรามีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเจียพิญญาศรีมอม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชยานันท์สุวดี สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชยาพรวโรดา สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรัชยานาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติดา ภูเขา
ที่มาและความสำคัญเนื่องในปัจจุบัน ไม้ไอติมเป็นขยะที่ถูกทิ้งไม่มีประโยชน์ พวกเราจึงมีแนวคิด ที่จะนำมาทำเป็นชั้นวางของ เพื่อจัดวางของให้เป็นระเบียบและยังสามารถที่จะทำในการตกแต่งได้อีกด้วย
ประสงค์หนึ่งเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สองเพื่อใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สามเพื่อใช้การตกแต่งเออในการตกแต่ง
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ไม้ไอติม สอง กาว สาม ปืนกาว สี่ สีสเปรย์
หนึ่ง เรียงไม้ไอติมเป็นหกเหลี่ยมแล้วติดกาว สอง เพิ่มความสูงไปเรื่อยๆ แล้วทำแบบเดียวกันอีกสองขั้น สาม เรียงไม้ไอติมเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็ทำวิธีเดียวกัน สี่ นำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกัน ห้า นำสีมาพ่นตากไว้ให้แห้ง หก เสร็จเรียบร้อย
STEM S Science ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ T เทคโนโลยี สืบค้นข้อมูลและวิธีทำ E Engineer ออกแบบชั้นวางของ M Math วัดความยาว ความกว้าง ความสูง
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ